มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะข้อนี้วัดความหมายคำศัพท์ ทุกข้อเนี้เป็น adjective หมดเลย vacant จะแปลว่าว่าง ว่างเปล่า หรือตำแหน่งงานที่ว่างอยู่อะไรแบบเนี้ย extreme แปลว่าสุดๆ extreme สุดๆ necessary แปลว่าจำเป็นฮะ necessary จำเป็น disposable ออกสอบอยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะ จะแปลว่าใช้แล้วทิ้ง เช่น disposable mask หน้ากากใช้แล้วทิ้งแบบเนี้ย โจทย์นะฮะบอกว่าบริษัทของพวกเราเนี่ยมีตำแหน่งงานเหลืออีก หนึ่ง หรือ สอง ตำแหน่งณขณะนี้ ก็น่าจะหมายถึงตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ครับ ตอบเป็นตอบเป็น vacant ตอบเป็นข้อ A ฮะ vacant ว่างอยู่ vacant ว่างอยู่นะฮะฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ วันนี้มาเร็วไปเร็วคำคมวันนี้เขาบอกว่า if you're going through hell hell แปลว่านรกนะฮะ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยหรือ KruBird หรือใครก็ตามกำลังเดินผ่านนรกอยู่ keep going จงเดินต่อไปฮะ KruBird ชอบมากเลยนะ คือบางอารมณ์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราดวงซวยมาก เงินก็ไม่มีงานก็ตก เฮ้ย ป่วยก็ป่วย เราจะทำอย่างไรดี ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกนะ เดินหน้าต่อไปฮะ เฮ้ย งานไม่มีใช่ไหมหางานทำป่วยใช่ไหมหาทางรักษา เงินไม่มีใช่ไหมลองประหยัดดูอะไรแบบเนี้ยเราต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะถ้าเกิดเรานั่งอยู่เฉยๆ เราก็จะอยู่ในนรกแบบนั้นแหละนะครับ